โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับกับผม JB อีกแล้วในเกม Slendrina The Celler เกมนี้ก็เป็นเกมผีในตำนานอีกเกมหนึ่งครับ ที่ผมจะเล่น เอาละเราก็มาเริ่มกันเลย Easy ก็แล้วกัน Hard หรือ Easy ดี เอา Hard ไปเลย Slendrina จ้าซันมาแล้ว ไอ้ Slendrina เดี๋ยวผมมาหลอกนะ เฮ้ย ประตู มันเปิดเอง เฮ้ย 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 ไอ้เจ้าบ้า โอ้โหโถไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ไอ้เจ้าบ้า Slendrina แม่ง กูตายอีกแล้ว ตายตลอด อีแค่นี้ก็แล้วกัน โอเค กูพอแล้วกับเกมนี้ เกมในตำนานครับ โอเค แค่ทำคลิปสั้นๆ สนุกสนุกเฉยๆ โอเค ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แม่ง เล่นแค่ไม่กี่นาที ก็จบแล้ว โอเค